สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับผมก็จะมาตัดเกรดนะครับผมนักเตะที่ผมจัดอันดับนะครับก็จะมีอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 10 นะครับส่วนไซเก้น114 เราจะไม่จัดเนาะเพราะว่า เรายังไม่เคยจับแล้วก็ เราไม่โอเคนะครับเพราะว่าเขาตัวเล็กเนาะ โอเคครับแต่เราจะจัดตัดเกรดตัวที่เราได้จับนะครับผมว่า จากการลองเล่นเนี่ยว่าเขาตัดเกรดอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับเริ่มจากอันดับที่ 10นะครับก็จะเป็นกันนุกนะครับผมเซฟนะครับผมให้9นะครับแล้วก็เซฟลูกยากผมให้ 8.5 เซฟลูกโหม่งผมให้ 8.5 นะครับออกมาตัดบอลกลางอากาศนะครับก็ให้ 8 แล้วก็ป้องกันลูกตั้งเตะนะครับลูกคอร์สเข้ามาก็ให้ 8 นะครับออกมาตัดบอล 60% เล่นบอลกับเท้า A นะครับเป็นผู้เล่นระดับ A นะครับตัวนี้ให้ 8 เต็ม 10 นะครับก็คือ rank K ถึง M ได้อยู่นะครับเล่นใน rank M ก็ยังพอได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตัวที่ดีกว่าค่อยเปลี่ยนนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็ลองกันดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปตัวถัดไปกัน อันดับที่ 9 นะครับก็จะเป็นอัสเตเกนของเรานะครับผมเซฟผมให้ 8.5 นะครับแล้วก็เซฟลูกยากให้ 8.5 เซฟลูกโหม่งผมให้ 8 เนาะออกมาตัดลูกกลางอากาศผมให้ 8 แล้วก็ป้องกันลูกตั้งเตะให้ 8 นะครับออกมาตัดบอลให้ 60% นะครับแล้วก็เล่นบอลกับเท้า S บวก S นะครับขออภัยเป็นผู้เล่นดับ A เนาะตัวนี้ K ถึง M ได้อยู่นะครับทำให้ 8 เต็ม 10 นะก็คือถ้าเทียบกับค่าพลังของกันนุกก็พอๆกันนั่นแหละคนนึงอ่ะเก่งเรื่องการเซฟอีกคนนึงเก่งเรื่องการออกมาตัดบอลนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปกัน อันดับที่ 8 นะครับก็จะเป็น ลาฟงนะครับผมก็เซฟผมให้9เนาะ เซฟลูกยากผมให้9นะครับเซฟลูกโหม่งผมให้9ออกมาตัดลูกกลางอากาศผมให้9ครับป้องกันลูกเตะผมให้9นะครับแล้วก็ออกมาตัดบอล 50% เล่นบอลกับเท้า A นะครับเป็นผู้เล่นระดับ A นะครับผม8.5 แล้วกันตัวนี้นะครับผมว่าดูดีหนึ่งเรื่องความสูงแล้วก็ stat ขึ้นมานิดนึงนะครับก็โอเคเล่นได้ทั้ง rank K แล้วก็ rank M นะบางคนก็ยังใช้ไปจนถึง 1.1M นะครับก็ยังถือว่ายังใช้ได้นะครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปกันนะครับ อาริซอนนะครับเซฟนะครับผมให้ 8.5 นะครับเซฟลูกยากผมให้9เนาะเซฟลูกโหม่งให้ 8.5 นะครับแล้วก็ออกมาตัดลูกกลางอากาศ 8.5 ป้องกันลูกเตะก็ให้ 8.5 เนาะออกมาตัดบอล 70% นะครับเล่นบอลกับเท้า S นะครับเป็นผู้เล่นดับ A นะครับผมตัวนี้ถ้าให้ 8.5 นะครับ rank ก็ประมาณ KM เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยในความคิดผมว่า TOTY โอเคกว่านะครับผม TOTS เหมือนเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้าเป็น TOTY ผมว่าเด่นกว่าตัวนี้เนาะเพราะว่าตัวนี้เขาเอานักเตะที่ดีตลอดซีซั่นเนาะตัวนี้ปีนี้อาริซอนฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวถัดไปกันนะครับ นาเดนะครับเซฟผมให้ 9 นะครับ แล้วก็เซฟลูกยากผมให้ 9 เนาะเซฟลูกโหม่ง 8.5 นะ ออกมาตัดบอลกลางอากาศ 8.5 นะครับ ป้องกันลูกตั้งเตะ 9 นะครับผม ออกมาตัดบอล 50%เล่นบอลกับเท้า A เนาะ ตัวนี้เล่นบอลกับเท้าไม่ดีนะ ถ้าตัดภาพอาริซอน อาริซอนจะออกมาตัดบอลดีนะครับ แต่นาเดจะเป็นเขาเรียกอะไรเซฟดีกว่านะครับผม ตัวนี้ก็ 8.5 นะครับ มี 2 ร่างเนาะ อันนี้จะเป็นร่างบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ร่าง 108 เนาะ เป็นผู้เล่นระดับ A นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ rank K rank M เนาะ ตัวนี้ก็คือมันเป็นผู้เล่นที่ดีประจำซีซั่นนะครับผม มันก็จะเด่นกว่าอาริซอนนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเทียบกับอาริซอน TOTY ผมว่า TOTY อ่ะดีกว่า DKR นะครับ แต่ถ้าเป็น TOTS DKR ดีกว่านะครับผม ต่อไปบิลโลนะครับ ตัวนี้เซฟให้ 9 เนาะ เซฟลูกยากผมให้ 9 เนาะ เซฟลูกโหม่ง 8.5 นะครับ ออกมาตัดลูกกลางอากาศ 8.5 นะครับ ป้องกันลูกตั้งเตะ 9 นะครับผม ตัวนี้ออกมาตัดบอล 50%เล่นบอลกับเท้า A นะครับ เป็นผู้เล่นตัวเล็กเนาะ ตัวนี้อยู่ในระดับ S นะครับผม แต่ว่าให้ 9 เต็ม 10 นะ เพราะว่าไส้ในเขาดีดีดีกว่าเรื่องการเซฟ เรื่องการพุ่งตัวนะครับ ถึงตัวจะเล็กแต่ว่ามีการพุ่งตัวอัพเข้ามาก็ถือว่าเล่นได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกัน แรมเดลนะครับ ผมให้ 9.5 นะครับ แล้วก็เซฟลูกยากครับ ผมให้ 9 นะครับ แล้วก็จะเป็นเซฟลูกโหม่งผมให้ 9 นะครับ ออกมาตัดบอลลูกกลางอากาศผมให้ 8.5 ป้องกันลูกตั้งเตะ 9 เนาะ ออกมาตัดบอล 60%เล่นบอลกับเท้า A เนาะ ตัวนี้ 9 เต็ม 10 นะครับ เป็นผู้เล่นระดับ S นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นตัวที่ พอใช้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นผู้เล่นระดับกลางเนาะ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ หรือว่าเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลก็ลองนะครับแรมเดลนะ ตัวนี้ก็พอตัวนะ พอๆกับ DKR 110 เลยนะครับผม แค่ว่า ก็คืออยู่ที่ว่าคุณจะเลือกตัวไหนอะก็คือทรงมัน AI มันเหมือนกันนั่นแหละนะครับผม เพราะว่าทั้งค่าพลังแล้วก็ส่วนสูงมันเหลื่อมกันนิดเดียวนะครับผม อันดับที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นนาเดของเรานะครับนาเดนะครับเซฟผมให้ 9.5 ครับ เซฟลูกยากผมให้ 9 เนาะ เซฟลูกโหม่ง 9 แล้วก็ออกมาตัดบอลลูกกลางอากาศ 8.5 นะครับ ป้องกันลูกตั้งเตะ 9 เนาะ ออกมาตัดบอล ก็ 60%นะ เล่นบอลกับเท้า A นะครับ ตัวนี้ 9 เต็ม 10 เนาะ เป็นผู้เล่นระดับ S นะครับ ก็ยังไม่ให้ S บวกนะนาเดตัวนี้ก็ยังถือว่า ผมว่าได้แค่ 1.1M อ่ะ ผมก็พาเขาไปไกลได้แค่นี้แหละ เพราะว่า สูงกว่านี้ก็คือไม่ไหวโดนยิงกระจายเลยนะครับ ผมว่าเรื่องยืนตำแหน่งอ่ะโอเค แต่ว่าเรื่อง พอถึงเวลาลูกยากๆจริงๆอ่ะถึงเวลาที่ต้องเจอกับพวก 114 113 นะแกไม่ไหวนะครับผมต้องเปลี่ยนนะ ตัวนี้ ก็คือว่าอยู่ในระดับ S แล้วกัน ไปไม่ถึง S บวกนะครับผม เซตนี่นะครับผมเซฟผมให้ 9.5 เนาะเซฟลูกยากผมให้ 9.5 เซฟลูกโหม่ง 9 นะครับ ออกมาตัดลูกกลางอากาศ 9 นะครับ ป้องกันลูกตั้งเตะ 9 นะครับ ออกมาตัดบอล 60%นะครับ เล่นบอลกับเท้า S นะครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นระดับ S บวกนะครับ ตัวนี้ 9.5 นะ เต็ม 10 นะครับผม ส่วนตัวใน TOTS แต่ตัวนี้เป็นตัวบั๊กตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ค่าพลัง 109 แล้วเด่นกว่า 110 นะครับ เพราะว่า ในความคิดผมอ่ะเขาโอเคมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางคนอ่ะบอกว่าเขาอ่ะเล่นไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมก็พาเขาก็พาผมไปขึ้นไปจนถึง 1.15 นะ ผมว่ามันอาจจะอยู่ที่กองหลังเราด้วย เราไปพึ่งโกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผมว่าตัวซิดเนี่ยเป็นตัวบั๊กตัวหนึ่งเลยนะครับ น่าเล่นนะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับ อันดับที่ 1 ของเราครับ ก็จะเป็นโกเบลนะครับ เซฟนะครับผมมี 9.5 เซฟลูกยากให้ 9.5 เนาะ เซฟลูกโหม่ง 9 นะครับ แล้วก็ออกมาตัดลูกกลางอากาศ 9.5 นะครับ ป้องกันลูกตั้งเตะ 9 เนาะ ออกมาตัดบอล 60%เล่นบอลกับเท้า S นะครับ เป็นผู้เล่นระดับ S บวกนะครับ ให้ 9.5 เต็ม 10 นะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเทียบกับ TOTY ที่ดีที่สุดกับ TOTS ที่ดีที่สุด ระหว่างโกเบลกับกูตัว ผมก็ยังยืนยันว่ากูตัวดูดีกว่าโกเบลนะครับ แต่ว่าโกเบลคือเขาตัวแทนตัวที่ดีที่สุดของ TOTS นะครับผม ซึ่งความโหดเขาก็คือเทียบเท่ากับกูตัวเลย แค่ว่าส่วนสูงมันด้อยกว่ากูตัวมันเลยทำให้ดูยังขาดขาดนิดนึงนะครับ แต่เรื่อง AI หรือว่าเรื่อง skill boost อะไรผมว่าพอตัวนะตัวนี้ แล้วก็ทั้งสไตล์การเล่นแล้วก็ลูกเซฟอะไรนี่ผมว่าตัวเนี้ยสูสีกับกูตัวเลยนะครับผม ก็ถ้าใครเบื่อกูตัวก็ลองโกเบลนะร่างนี้แหละ 110 นะครับ อันดับที่ 1 ของ TOTS นะครับผม ตัวเนี้ยผมว่าโหดสุดละนะครับผม ถ้า TOTY ก็ต้องเป็นกูตัว TOTS ก็ต้องเป็นโกเบลนะครับผม แต่ถ้าเทียบกัน 2 ตัวก็ยังให้กูตัวที่ 1 อยู่เนาะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันแล้วสำหรับ10 อันดับนะครับผมของ TOTS ปี 2023 เนาะ ส่วนสเตเกนไม่ต้องพูดนะครับผม เป็นตัวที่ถึงจะ 114 แต่ก็ในความคิดผมว่าอ่อนอะไม่น่าเล่นบอกเลยว่าเป็นตัวที่ไม่น่าจะเซฟอะไรได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าให้เลือกนะ ผมเลือกโกเบลดีกว่านะเตเก้นที่ผมให้ติดอยู่ที่top บนสุดไว้เพราะว่าเขาเป็นตัวทองเนาะก็ไม่เอามาจัดดีกว่า ก็เลยให้อยู่สูงสุดไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาเขาลงมาจัดเผลอๆผมว่าอยู่อันดับที่ 7 ที่ 6 เลยนะ ผมว่าเผลอๆแพ้พวกโปไอ้นู่นเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆเคียงกับไอ้ตัว 110นั่นแหละ เพราะว่าในความคิดผมผมว่าเขาเด่นแค่เรื่องพลังเนาะแต่ว่าเรื่องศักยภาพกับร่างกายของเขามันตัวมันเล็กไปไง เกมนี้มันต้องตัวสูงนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้สำหรับคลิปผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาทำคลิปอะไรต่อไปก็มารอดูกันนะครับผม